ครับสวัสดีครับพบกับนัทจัดว่าเด็ดทาง SciiNut Channel อีกครั้งหนึ่งครับวันนี้นะผมอยู่ที่บริเวณนะถนนราชดำเนินกรุงเทพมหานครนี่เองครับวันนี้นะเป็นวันหยุดที่ดี1วันนะผมอยากชวนท่านนะไปทำบุญด้วยกันเดี๋ยวนี้เราจะไปวัดบวรนิเวศวิหารครับแต่ผมนึกได้ว่าเอ๊ะก่อนที่จะถึงวัดบวรนิเวศเนี่ยบริเวณแถวนี้เนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจมากๆอยู่หลายอย่างด้วยกันนะครับก็เดี๋ยวนี้นะผมจะพาทุกท่านไปดูด้วยกันเลยครับ ครับและตอนนี้ก็ผมอยู่บริเวณนะครับแยกคอกวัวนะครับซึ่งแยกคอกวัวนี้นะเป็นจุดตัดกันของถนนราชดำเนินครับแล้วก็ถนนตะนาวนะครับชื่อคอกวัวนี้ก็มีที่มาเหมือนกันครับบริเวณนี้ครับในช่วงของต้นรัชกรุงรัตนโกสินทร์นะครับบริเวณนี้อยู่ใกล้กับเทวสถานโบสถ์พราหมณ์นะครับตรงนี้ก็เลยมีการเลี้ยงวัวอยู่จำนวนหนึ่งอยู่แล้วนะครับต่อมาในสมัยรัชกาลที่3ครับพระองค์เนี่ยหรือสมัยพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวครับพระองค์ทรงโปรดที่จะเสวยนมวัวหรือนมโคมากเลยนะครับจึงได้มีการให้มีการจัดตั้งคอกวัวหลวงขึ้นบริเวณนี้ครับเพื่อที่จะเป็นที่เลี้ยงวัวนมนะครับทุกเช้าเนี่ยก็จะมีพราหมณ์นะครับนำนมจากที่นี่นะครับเข้าไปส่งในพระบรมมหาราชวังนะครับนอกจากที่พระองค์จะเสวยเองแล้วนะครับก็ยังได้มีการทำบุญในการถวายนมโคนะครับให้กับพระสงฆ์อีกด้วยนะครับต่อมาในช่วงสมัยรัชกาลที่5นะครับได้มีการขยายถนนนะปรับปรุงอาคารบ้านเรือนสร้างบ้านเรือนเกิดขึ้นบริเวณนี้จำนวนมากเลยนะครับจึงได้มีการรื้อคอกวัวหลวงนี้ออกไปนะครับก็เหลือแต่เพียงชื่อของคอกวัวเอาไว้นะครับปัจจุบันนะครับบริเวณคอกวัวนี้ด้านหลังของผมเนี่ยนะครับด้านหลังนี้เลยนะครับก็จะเป็นส่วนของอนุสรณ์สถาน 14 ตุลานั่นเองครับบริเวณนี้นะมีอะไรที่น่าสนใจมากๆเลยครับผม ครับผมและจากบริเวณอนุสรณ์สถาน 14 ตุลาบริเวณแยกคอกวัวเนี่ยครับเราก็เดินข้ามนะครับข้ามถนนนะครับราชดำเนินมานะเข้ามาถนนที่เรียกว่าถนนตะนาวเพื่อเข้าไปสู่วัดบวรนิเวศวิหารนะจริงๆเนี่ยถนนตะนาวเนี่ยนะครับเขายาวมาตั้งแต่ฝั่งนู้นนะบริเวณสามแพร่งนะครับยาวมาศาลเจ้าพ่อเสือนะแล้วข้ามถนนราชดำเนินนะเข้ามาบริเวณนี้นะครับจริงเนี่ยชื่อถนนตะนาวเองนะครับก็มีที่มาที่ไปนะครับชื่อถนนตะนาวเนี่ยนะครับมาจากบริเวณโซนแถวๆนี้นะครับ มีชาวพม่านะเคยมาตั้งรกรากอยู่บริเวณนี้มีชื่อสายพม่าเนอะเข้ามาจากที่ตะนาวศรีนั่นเองนะครับบริเวณนี้เนี่ยก็เลยตั้งชื่อถนนว่าถนนตะนาวนะซึ่งถนนนี้เนี่ยสร้างตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 4 เลยนะครับแล้วเมื่อเราเดินเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆเราจะผ่านโซนย่านหนึ่งนะครับถนนหนึ่งเนี่ยที่ทุกคนเนี่ยผมมั่นใจว่าทุกท่านเนี่ยรู้จักกันแน่นอนนะครับก็คือถนนข้าวสารนั่นเองนี่ถนนข้าวสารเนี่ยครับนี่บริเวณด้านหลังนี้เลยถนนข้าวสารนี่เลยนะครับถนนข้าวสารเนี่ยโซนนี้ที่ชื่อข้าวสารเพราะอะไรครับบอกบริเวณนี้นะสมัยก่อนเนี่ยในช่วงประมาณสมัยรัชกาลที่5นะครับบริเวณนี้เนี่ยเป็นแหล่งค้าขายข้าวสาร เรียกได้ว่าเป็นแหล่งค้าขายข้าวสารเนี่ยที่โด่งดังแล้วก็คับคั่งที่สุดนะในกรุงเทพมหานครในสมัยรัชกาลที่ 5 เลยนะครับตัวนี้ก็เลยตั้งชื่อว่าเป็นถนนข้าวสารเนอะแต่ปัจจุบันนะก็ไม่มีการขายข้าวสารบริเวณนี้แล้วถูกไหมฮะแต่ว่าจะเป็นโซนของที่ backpacker นะหรือนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่เนี่ยต้องรู้จักถนนเส้นนี้เป็นอย่างดีนะครับแต่ช่วงนี้เนอะเป็นช่วงโควิดนะครับและเป็นช่วงกลางวันด้วยนะบริเวณนี้ก็เลยจะเงียบนิดนึงนะครับแต่หลายคนน่าจะรู้จักบริเวณถนนข้าวสารข้างในนี้เป็นอย่างดีถูกต้องไหมครับ ครับผมนะครับผมก็เดินมาเรื่อยๆนะใกล้ถึงวัดบวรแล้วนะครับแต่ใกล้กับวัดบวรนิเวศวิหารนะครับฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะมีถนนเส้นสั้นอยู่เส้นหนึ่งนะครับชื่อถนน 13 ห้างครับหลายคนน่าสงสัยว่าเอ๊ะทำไมชื่อถนน 13 ห้างนะมันมีห้างอยู่ 13 ห้างหรือเปล่านะไม่ใช่นะครับบริเวณนี้เดิมทีนะเป็นสมาคมของพ่อค้าชาวจีนที่มาค้าขายอยู่บริเวณบางลำพูแห่งนี้นะครับแล้วตั้งชื่อว่าสมาคมนะครับชาวจีน 13 ห้างนั่นเองครับชื่อนี้ครับนำมาจากชื่อเดียวกันอยู่ที่มณฑลกวางตุ้งประเทศจีนเลยนะครับมีการค้นคว้าพบว่านะที่ประเทศจีนเนี่ยนะครับที่มณฑลกวางตุ้งนะครับมีการรวมตัวของพ่อค้านะครับจำนวน 13 ห้างร้านนะครับรวมตัวกันเป็นสมาคมนะครับของชาวจีนที่ช่วยเหลือกันนะครับที่มณฑลกวางตุ้งประเทศจีนนะครับต่อมาเนี่ยเมื่อมีชาวจีนนะครับมาทำการค้าขายอยู่บริเวณบางลำพูแห่งนี้นะครับก็มีการตั้งสมาคมเลียนแบบเลยนะครับแล้วก็มีการดูแลช่วยเหลือซึ่งกันและกันของกลุ่มของชาวจีนที่เป็นพ่อค้าบริเวณนี้ก็เลยตั้งสมาคมแล้วก็นำชื่อมาใช้นะเป็นสมาคมชาวจีนนะที่เป็นชื่อว่า 13 ห้างนะครับต่อมาเนี่ยนะครับก็ได้มีการรื้อถอนออกไปนะครับก็เหลือแค่เพียงชื่อ 13 ห้างเอาไว้เป็นชื่อถนนอยู่บริเวณนี้เลยนะครับนอกจากนี้เนี่ยบริเวณ 13 ห้างหรือโซนบริเวณบางลำพูแถวนี้นะสมัยก่อนนะตรงนี้เนี่ยเป็นแหล่งศูนย์รวมของวัยรุ่นเลยนะถ้าเป็นสมัยนี้เนี่ยก็ต้องเปรียบเทียบกับเหมือนกับสยามสแควร์ที่มีวัยรุ่นอยู่นะครับแต่ช่วงประมาณสมัยพุทธศักราช 2500 นะครับบริเวณช่วงเวลานั้นนะครับตรงนี้เนี่ยเป็นที่ของวัยรุ่นรวมตัวกันนะครับ นั้นเนี่ยถ้าเป็นวัยรุ่นสมัยก่อนนะต้องมาแถวนี้เลยศูนย์รวมวัยรุ่นเลยนะครับหรือบางคนเนี่ยอาจจะเคยได้ยินชื่อนะจากภาพยนตร์เรื่องหนึ่งคือ 2499 อันธพาลครองเมืองนะครับก็เป็นฉากหลังในเหตุการณ์เดียวกันบริเวณนี้นั่นเองนะครับนะครับผมก็มาดูแถวนี้นะเป็นถิ่นเก่าซึ่งน่าสนใจมากๆอีกที่หนึ่งครับผม ครับที่ผมนะเคยบอกไว้นะว่าผมเนี่ยจะพามาดูหลุมหลบภัยในสมัยสงครามโลกครั้งที่ 2 เพิ่มเติมนะครับซึ่งถ้าติดตามในพีก่อนนะผมเคยพาไปดูหลุมหลบภัยในสมัยสงครามโลกครั้งที่ 2 นะครับที่บริเวณสะพานเจริญพาสถนนอิสรภาพเนาะนะครับและที่นี่นะครับบริเวณเกาะกลางถนนบริเวณหน้าวัดบวรนิเวศวิหารนะครับบริเวณนี้นะครับก็มีหลุมหลบภัยในสมัยสงครามโลกครั้งที่ 2 อีก 1 หลุมนะครับซึ่งปัจจุบันในหลุมหลบภัยอันนี้นะครับได้ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเป็นห้องน้ำสาธารณะให้ประชาชนบริเวณนี้ได้ใช้เป็นประโยชน์นะครับและนี่ครับก็เป็นหลุมหลบภัยในสมัยสงครามโลกครั้งที่ 2 อีก 1 หลุมอยู่ที่นี่เลยครับ ครับแล้วตอนนี้ผมอยู่ในวัดบวรนิเวศวิหารเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะไปทำบุญกันนะเดี๋ยวโอกาสหน้านะผมจะพาทุกท่านนะมาดูของดีๆเด็ดๆเจ๋งๆนะภายในวัดบวรนิเวศวิหารนะอีกครั้งหนึ่งครับผม
ครับ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าสู่เขตสังฆาวาส และวันนี้เราจะไปถวายภัตตาหารเพลกันครับ
ครับและด้านข้างของวัดบวรนิเวศนะครับก็มีนี่เลยครับนี่คือประตูนะครับและกำแพงพระนครนะครับที่สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 1 เลยนะซึ่งกำแพงพระนครนี้นะครับเขาสร้างเชื่อมระหว่างป้อมพระสุเมรุจนถึงป้อมมหากาฬนะครับและประตูนี้ก็เป็น1ใน 16 ประตูนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเหลืออยู่แค่ประตูเดียวนะครับอยู่บริเวณหน้าวัดบวรแห่งนี้นะครับถ้าใครผ่านไปผ่านมาแถวนี้นะครับก็สามารถมาดูประตูนี้ได้เลยครับผม ครับแล้ววันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ดีมากๆเลยนะพาทุกท่านนะมาทำบุญที่วัดบวรนิเวศวิหารนะครับแล้ววันนี้เนอะบริเวณโดยรอบนี้ก็มีสิ่งที่น่าสนใจมากมายนะทั้งชื่อถนนและชื่อย่านต่างๆบริเวณนี้นะครับซึ่งน่าสนใจมากๆเลยนะครับนอกจากนั้นเนี่ยผมได้พาไปดูหลุมหลบภัยในสมัยสงครามโลกครั้งที่ 2 อีกแห่งหนึ่งที่อยู่บริเวณหน้าวัดบวรแห่งนี้นะครับ แน่นอนครับ ถ้าชอบกดไลค์นะ ใช่กดแชร์นะ กด Subscribe เพื่อให้ไม่พลาดว่าครั้งหน้า นัทจะพาไปดูอะไรดีๆ อีกครั้งครับ ไม่ดีไม่เด่น ไม่เจ๋งไม่จริง ไม่พาไปแน่นอนครับ เราพบกันใหม่กับนัทจัดว่าเด็ดทาง SciiNut Channel อีกครั้งหนึ่งครับผม